ที่นี้ยังมีที่สูงขึ้นไปกว่าก็คืออรูปราคะ เขาเอาสิ่งที่ไม่มีรูปมาเป็นอารมณ์ของการเจริญสมาธิ ถ้าสำเร็จก็เรียกว่าได้อารูปฌาน ความสุขที่เกิดจากอารูปฌานนี่ ดึงดูดใจอย่างละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปกว่ารูปฌานมันจึงเอาไว้ทีหลัง รูปราคะอรูปราคะ ก็ถือได้ว่าเป็น ระดับสูงสุด ของอารมณ์ของราคะ ที่มันเป็นเรื่อง ดึงดูดใจ อย่างโลกโลก อรูปราคะ ความสุข ความยินดีพอใจในความสุขที่เกิดจากอรูปฌาน พูดอย่างสรุปสั้นๆอรูปฌานในที่นี้ก็ แทนที่ว่าจะเอาไอ้ของภายนอกมานั่งเพ่งหรือเพ่งลมหายใจนั้นเขาเอาของที่ไม่มีรูปร่าง มาเป็นอารมณ์อันดับที่หนึ่งก็คือเอาอากาศหรือความว่างเปล่า เป็นอารมณ์ ทำในใจถึงข้อที่ว่าอากาศ คือสิ่งที่ว่างไม่มีที่สิ้นสุด มีบทบริกรรมว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าทำสำเร็จมันก็เป็นอรูปฌานขั้นที่หนึ่ง มีความสุขประณีตละเอียดสุขุมยิ่งไปกว่ารูปฌาน ที่อรูปฌานที่สองก็เอาวิญญาณธาตุ คือธาตุจิตหรือสิ่งที่เรียกว่านามธรรมเป็นอารมณ์ พิจารณา วิญญาณนังอนันตังวิญญาณก็เป็นธาตุที่ ไม่มีที่สิ้นสุด คือว่าไม่มี กว้างยาวสูงอะไรนั้นก็เรียกว่าเวิ้งว่างไม่มีที่สิ้นสุดว่าอนันตังวิญญาณัง วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าทำได้สำเร็จจิตมันก็ละเอียดประณีตสูงไปกว่าอรูปฌานที่หนึ่งความสุขมันก็ประณีตกว่า ที่อรูปฌานที่สามเอาความไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์ บริกรรมว่าไม่มีอะไรเลยนัตถิกินจินัตถิกินจิแล้วอะไรๆไม่มี ถ้าทำสำเร็จก็เป็น อรูปฌานขั้นที่สามนี่ซึ่งมันสูงหรือประณีตหรือละเอียดขึ้นไปอีก อรูปฌานที่สี่ทำในใจถึงความที่ว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ คือความรู้สึกถึงขนาดว่า มีความรู้สึกอยู่ก็ไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกก็ไม่ใช่เพราะมันยังไม่ตาย แต่ว่า มีความรู้สึกมันก็ไม่ใช่เพราะมันหมดความรู้สึก มันก็เลยเป็นอันสูงสุดของฝ่าย ฌานหรือว่าโลกียสมาธินี้ สมัยนี้เกือบจะไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าไม่มีใครสนใจหรือจะพูดว่าไม่มีใครสนไม่มีใครได้ความสุขชนิดนี้ แต่ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลเป็นของธรรมดาสามัญคือมีอยู่มากก็มีอยู่ก่อน พอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นก็มีสิ่งเหล่านี้อยู่พร้อมแล้วท่านก็เคยไปศึกษาสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด นั่นจึงถูกนับไว้ในบัญชีที่ว่าเป็นอารมณ์สำหรับที่จะเข้าไปยึดมั่น ด้วยความกำหนัดยินดีนี่ อยู่ด้วย กลุ่มหนึ่งเรียกว่ารูปราคะยินดีในความสุขเกิดจากรูปฌาน อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าอรูปราคะยินดีในความสุขอันเกิดจากอรูปฌาน นี่ก็เพื่อจะ ที่เอามาพูดนี่ก็เพื่อจะให้มองเห็นชัดว่ากามราคะนั่น มันหยาบที่สุดโยกโคลงหวั่นไหวรุนแรง สกปรกด้วยแล้วก็แต่จะเรียก ส่วนรูปราคะนั่นนะมัน ไม่หวั่นไหวโยกโคลง รุนแรงสกปรกเหมือนนั่น แต่มันก็ยังเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ชนิดที่สูงขึ้นไป ที่อรูปราคะนั้นละเอียดประณีตสุขุมยิ่งไปกว่านั้น แล้วก็เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดี นี่คืออรูปราคะ เราเลยได้ราคะมาสามอันดับแล้วว่ากามราคะอันดับหนึ่งรูปราคะอันดับหนึ่งอรูปราคะอันดับหนึ่ง ที่ตัวกูมันจะไต่เต้าขึ้นมาตามลำดับ เรียกว่ามันกินอาหารทางวิญญาณสูงขึ้นมาตามลำดับสูงขึ้นมาตามลำดับ ที่ในสัญญา10ยังมีสามอันต่อท้ายว่ามานะอุทธัจจะอวิชชา นี่ละพร้อมกันตอนนี้ทั้งห้าอย่างนะ ทั้งรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาจึงจะเป็นพระอรหันต์ รูปราคะอรูปราคะพูดแล้วก็เหลืออยู่แต่มานะ คือความสำคัญว่าตัวมี ตัวตัวมีตัวอยู่ อันนี้ละเอียดประณีตกว่าไอ้อันแรกที่เรียกว่าสกายทิฏฐิ นั่นมันตัวกูเลยหยาบๆง่ายๆเร็วๆที่พระโสดาบันก็ละได้ แต่พอมาถึงมานะเนี่ยมันคือตัวความรู้สึกว่ามีตัวที่ละเอียดประณีตไปกว่านั้น พอ ยังเหลืออยู่พอที่จะทำให้เกิด ความรู้สึกว่า ดีกว่าหรือเลวกว่าหรือเสมอกัน มีความสำคัญโดยมานะว่าเราดีกว่าเขา หรือว่าเราเลวกว่าเขา หรือว่าเราเสมอกันกับเขานี่ถ้าความรู้สึกอย่างนี้ยังเหลืออยู่ก็เรียกว่ามีมานะอยู่ ที่ต้องละไป ทีนี้อุทธัจจะก็คือความ สะดุ้งสะเทือนในเมื่อมีอะไรมา เข้ามาในคลองความรู้สึกทางตาทางหูอะไรก็ตาม อุทธัจจะอย่างนี้ไม่ใช่ความฟุ้งซ่านอย่าไปแปลความฟุ้งซ่านไม่ใช่อุทธัจจะในนิวรณ์ ไม่ใช่ความฟุ้งซ่านอย่างในนิวรณ์นั่นมันเป็นอุปกิเลสของสมาธินั่นเลวชั้นเลวชั้นต่ำความฟุ้งซ่านนั่น ชื่อมันเหมือนกัน อุทธัจจะในสังโยชน์นี่ คือความ เกิด สะดุ้ง หรือสนใจหรือทึ่ง ภาษาอังกฤษอาจจะเหมาะที่สุดที่จะใช้คำสั้นๆว่า move ถ้ามีอะไรเข้ามาในคลองของสายตาหรือของหูจมูกอะไรตามมันเกิด move ก็เรียกว่า อุทธัจจะ คือมันไปทึ่งว่านี่จะเป็นอย่างไร นี่ จะให้คุณหรือจะให้โทษจะได้หรือจะเสีย น่ารักหรือน่าอันตรายหรือว่าน่าคบค้าสมาคมอะไรเนี่ยความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้น ภาษาไทยจะใช้ว่าอะไรก็ลองคิดดูเอง ผมจะเรียกง่ายๆว่าสนใจ มีความสนใจเกิดความสนใจ ในสิ่งที่เข้ามากระทบ ยึดทึ่ง ในสิ่งที่เข้ามากระทบ ถ้าละได้แล้วคือเป็นพระอรหันต์แล้วจะไม่ทึ่งจะไม่สนใจในอะไร ก็ไม่รู้สึกว่าตายหรืออยู่ได้หรือเสีย น่ารักหรือน่าเกลียดอะไรก็ตามใจเพราะนั้นมันจึงไม่มุฟต่อสิ่งใดหมด อย่างสุดท้ายอวิชชานี่ ความหมายที่เหลืออยู่สำหรับอวิชชาเดี๋ยวนี้น้อยมาก คือมัน หมายถึงขั้นสุดท้ายอวิชชาขั้นสุดท้าย ที่ทำให้ละ สิ่งต่างๆที่ยังเหลืออยู่ไม่ได้ ถ้าละอวิชชานี่ได้ก็เป็นอันว่าละ ไอ้กิเลสหรือ อนุสัยที่เหลืออยู่ได้ อวิชชาก็พึงรู้ว่ามันมีอยู่หลายระดับแม้ว่าความหมายมันเหมือนกัน ความหมายมันเหมือนกันตรงที่ว่าไม่รู้ความทุกข์ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ ไม่รู้ความดับสนิทของความทุกข์ ไม่รู้ ทางให้ถึงความดับสนิทของความทุกข์ เนี่ยมันสี่อย่างเหล่านี้ ทั้งหมดเลยถ้าเป็นอวิชชาแล้วเราต้องไม่รู้สี่อย่างเหล่านี้ แต่ว่าการไม่รู้หรือการรู้สี่อย่างเหล่านี้มันมีอยู่หลายชั้น ทั้งพระโสดาพระสกิทาคาอนาคาก็ได้ละอวิชชาบางชั้นไปได้แต่ไม่หมดอวิชชาเพราะจึงเหลืออยู่เป็นอันสุดท้ายสำหรับพระอรหันต์ละ ก็เลยละอวิชชา ซึ่งเป็นสังโยชน์อันสุดท้ายได้ มันจึงหมดกัน